ชาวบ้าน ห้า หมู่บ้านที่จังหวัดนครราชสีมาระดมเงินบริจาค สี่หมื่น บาท ซ่อมแซมถนนภายในชุมชนที่ใช้ร่วมกันนะครับ หลังจากถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ ระยะทางยาวประมาณ สาม กิโลเมตร ที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ ชาวบ้านสันติสุขหมู่ที่ สิบสาม ตำบลห้วยแถลง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมากว่า เจ็ดสิบ คนนะครับ เขาช่วยกันซ่อมแซมถนนลาดยางทางเข้าหมู่บ้านสายหนองเครือห้วยแคนครับ เนื่องจากว่าถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อระยะทางหลายกิโลเมตรนะครับ ดูแล้วเนี่ยประมาณ สาม กิโลเมตรด้วยกัน ก็ทำให้ประชาชน ห้า หมู่บ้านที่ใช้สัญจรทุกวันเขาได้รับความเดือดร้อนครับ เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสันติสุขบอกว่าหารือกับผู้ใหญ่บ้านอีก สี่ หมู่บ้าน แล้วก็ขอระดมเงินจริงครับ เป็นเงินบริจาคเพื่อที่จะซ่อมถนน ซึ่งภายหลังประกาศเสียงตามสายแจ้งชาวบ้านนะครับ ก็ทยอยเอาเงินมาบริจาคคนละเล็กคนละน้อย รวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นเงิน สี่หมื่น กว่าบาทครับ ก็เลยจ้างรถเทปูนซีเมนต์มาเทซ่อมแซมถนนที่ชำรุด เพราะว่าถ้ารอหน่วยงานราชการมาซ่อมแซมอาจจะต้องรอกันอีกนานครับ
ชำรุดด้วยการสัญจรหลาย ๆ อย่างเนาะมีการสัญจรบ้างฝนฟ้าตกมากน้ำกักขังบ้าง ก็ทำให้ถนนสายนี้ต้องชำรุดนะครับ ซึ่งเมื่อชำรุดแล้วก็ทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับ ก็ไม่สะดวกกับผู้สัญจรใช้รถใช้ลาในการสัญจรทางคมนาคมทุกทุกหมู่ แล้วก็ ทุกพื้นที่นะครับที่ใช้ถนนสายนี้ โดยเฉพาะถนนสายนี้นั้นเป็นถนนสายหลัก สายหลักของ ชุมชนตำบลห้วยแถลงนะครับ โดยเฉพาะโซน ทางหนองเครือเครือวันห้วยปอพวงทองแสนสุขสันติ
ส่วนนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้นะครับ ขณะที่เดินลุยน้ำท่วมที่บริเวณหน้าศูนย์วิจัยดิน ซอยตรงข้ามปั๊มปตทโคกสูง ข้างตลาดอาไนท์บึงทับช้างเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับ หลังจากที่ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ผู้โพสต์จะบอกว่าบริเวณนั้นเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ ถ้าฝนตกหนักต่อเนื่องก็จะเกิดปัญหาน้ำท่วมทันทีหรือว่าบางครั้งแม้ว่าฝนจะไม่ตกก็เกิดปัญหาน้ำขัง เพราะว่าน้ำเนี่ยจากท่อระบายน้ำในหมู่บ้านมันเอ่อล้นออกมานะครับ แล้วก็ทำให้น้ำไปไหลรวมกันที่บริเวณนั้นครับ เมื่อวานนี้สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสามได้สูบน้ำที่ขังเอาไว้เอาไปพักภายในสระของสำนักงาน เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับ ของผู้ได้รับผลกระทบครับ